CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำภารกิจ Objective European National Team Campaign นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิปตรงนี้ก็จะเหลือเวลาอยู่ สิบสาม วันในการทำภารกิจตรงนี้นะครับ ซึ่งภารกิจในสัปดาห์นี้นะครับ ยาวๆเลยถึง สาม สัปดาห์พี่น้อง แจกทอง หนึ่งร้อย ทอง Showtime ฟรีครับที่เป็น skill ศัตรูใหม่นะครับ อีกหนึ่งตัวแล้วก็นักเตะไฮไลท์ทีมชาตินะครับ อีก ห้า ตัวรวมแล้ว นักเตะ หก ตัวแล้วก็ทอง หนึ่งร้อย บอกเลยจุกๆนะครับในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตอง Pesmobile ด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง Pesmobile by จันตอง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่อง Pesmobile by จันตอง มีเพจให้พวกเราติดตามก่อนแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูนะครับว่าภารกิจในวันนี้เพิ่งเข้ามาในวันพฤหัสนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างและก็ได้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ทำยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูภารกิจแรก login เข้ามาได้แล้วครับนี่หนึ่งภารกิจย่อยพี่น้องนี่โอเคนะครับ login to the game หนึ่งหมื่น จี พี ครับเข้าไปแค่ login เฉยๆนะครับตรงนี้ ต่อไปคำว่า clear objective ตรงนี้เอ่อหลายคนสงสัยกันมากๆเลยนะครับว่าต้องทำยังไง แค่เคลียร์ภารกิจย่อยให้ครบ สิบ ภารกิจย่อยนะครับ ตรงนี้เราสามารถไปเลือกนักเตะโชว์ตามที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ที่มี skill จี เค Directing Defense หนึ่ง ตัวนะครับ ได้ฟรีๆแน่ๆครับ หนึ่ง ตัวที่ติดกับ skill ใหม่ตรงนี้นะครับ แต่สัปดาห์นี้จะได้แค่ เก้า ภารกิจย่อยนะครับ ถ้าใครอยากได้ section contract ตรงนี้ต้องให้ครบ สิบ สัปดาห์หน้าค่อยจะได้ผู้รักษาประตูตัวที่เขาแจกฟรีตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้เคลียร์ objective ตรงนี้นะครับ อันที่สองก็คือให้ไปเคลียร์ภารกิจย่อยที่ผมจะพาไปทำในต่อไปนะครับ จะพาไปทำนะครับ ซึ่งตรงนี้ แค่ สิบสอง ภารกิจย่อยก็จะได้ Selection Contract National Team ซึ่งเป็นนักเตะไฮไลท์นะครับ ถึง สอง ตัวเลยกันนะครับ ในตรงนี้นะครับ แค่ ทำให้ครบ สิบสอง ภารกิจย่อยก็จบแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ เอตรงนี้คำว่า keep clean sheet in tour event match ง่ายๆเลยให้พวกเราเก็บ clean sheet ในทัวร์อีเวนต์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทัวร์อีเวนต์คือตรงไหน ภารกิจก่อนหน้านี้มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับคำว่าทัวร์อีเวนต์ต้องไปเล่นตรงไหน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้ก็คือเก็บ clean sheet ให้ได้แค่สี่แมตช์นะครับแหม ให้ได้แค่สี่แมตช์พี่น้องก็จะได้ selection contract national team คือนักเตะไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้แค่เก็บ clean sheet เฉยๆนะครับพี่น้อง ง่ายๆก็คือไม่เสียประตูนั่นแหละครับบางบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า clean sheet คืออะไรก็คือในแมตช์นั้นๆต้องไม่เสียประตูนะครับ โอเคนะครับพี่น้องในโหมดทัวร์อีเวนต์โอเคจัดไปต่อไปตรงนี้ถ้าอยากได้ทองครับ clear objective ตรงนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยถ้าอยากได้ หนึ่งร้อย ทองมันจะแบ่งย่อยนะครับสมมติว่าเราทำภารกิจครบ หกครั้ง ก็จะได้ ห้าสิบ ทอง ถ้าอยากได้ หนึ่งร้อย ทองก็ทำภารกิจย่อยให้ครบห้าอ่า เก้า ภารกิจย่อยนะครับ ก็จะได้ทองเพิ่มอีก ห้าสิบ ทอง ก็จะเป็นรวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อย ทองนะครับคำว่า clear objective นี้ก็คือไปเล่นภารกิจย่อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปคำว่า clear ภารกิจอีกนะครับ ตรงนี้ clear objective นะครับ ตรงนี้ถ้าอยากได้ random booster token หนึ่งใบ ก็ทำภารกิจย่อยให้ครบ ยี่สิบสอง ภารกิจย่อยนะครับ ก็จะได้ random booster token อีกหนึ่งใบพี่น้อง ต่อไปนะครับพี่น้อง นี่คำว่า clear objective อีกนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรครับ ต้องไปทำภารกิจย่อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต่อไปนี่แหละ โอเคนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากได้ training program นะครับ รวมแล้ว หมื่น อี พี สี่ใบด้วยกันก็เก็บภารกิจย่อยให้ครบ สิบแปด ภารกิจย่อยก็จะได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับพี่น้อง โอเคจัดไปครับ ต่อไปจะเป็นหมวดที่เป็นภารกิจที่เราต้องไปทำนะครับ หมวดที่เราต้องไปทำนะครับ ตรงนี้อันแรกเลย เอ็ม จี Victorious in วี เอส เอ ไอ ง่ายๆเลยครับ ให้พวกเราไปเล่นในโหมด ที่เล่นกับ เอ ไอ โหมดไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรา ต้องไปเล่นตรงไหนถึงจะจบเร็วนะครับ ตรงนี้ เล่นให้ชนะนะครับ ครบ เก้า แมตช์ก็จะได้มาเพิ่มอีก สาม ภารกิจย่อยนี่บางคนถามว่า clear objective เอามาจากไหน เอามาจากตรงนี้นะครับ ก็คือทำภารกิจพวกนี้ให้ครบนั่นเองครับ ตรงนี้ก็ได้อีก สาม ภารกิจย่อยนะครับ ง่ายๆนะครับพี่น้อง ชนะแค่ เก้า แมตช์เอง เออ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำยังไงถึงจะจบเร็วนะครับ จัดไปครับ อันต่อไปนะครับ นี่ Keep Clean Sheet in Tour Event Match อีกแล้วพี่น้อง ก็คือให้ Clean Sheet นะครับในโหมด Tour Event แค่ สอง แมตช์เราก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่ง ภารกิจย่อยนะครับ ก็จะได้ ของรางวัลตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ จี พี สองหมื่น จี พี นะครับ โอเค ตามนี้ต่อไปตรงนี้ครับเอ Emergency Victorious in พี วี พี Match ง่ายๆครับ ไปเล่นโหมดไหนก็ได้ที่ เล่นกับคนหรือเล่นออนไลน์นะครับ ชนะนะครับ ต้องชนะนะครับพี่น้อง แค่สามแมตช์นะครับ ก็จะได้มาเพิ่มอีก สาม ภารกิจย่อยของเรามันก็จะมีเหรียญ จี พี นะครับ แล้วก็ การ์ด up level ถึง หมื่น EXP ถึง สาม ใบ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เก็บมาเพิ่มอีก สาม ภารกิจย่อยนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ ตัวนี้มันขึ้นว่า coming soon นะครับ ก็คือเดี๋ยวรอนะครับ รอสตาร์ทหน้า แต่ผมบอก เลยก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยคำว่า win match using ห้า player ตรงนี้นะครับ ง่ายๆ เขาบอกว่าต้องเอา นักเตะทีมชาติอังกฤษ ห้า คนมีส่วนร่วมในชัยชนะในแมตช์นั้นๆนะครับ แค่ ห้า คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดไหนก็ได้ที่เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษหรือสัญชาติอังกฤษนะครับ ตรงนี้ เอาเอามาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับ เพราะว่าไอ้มันบอกว่า coming soon เนี่ยมันยังไม่บอกว่ากี่แมตช์นะครับเห็นไหมครับ แล้วเราต้องรอนะครับ แต่ที่แน่ก็คือเราต้องเอานักเตะทีมชาติอังกฤษ หรือสัญชาติอังกฤษ ห้า คนนะครับ เล่นให้ชนะในแมตช์นั้นเองนะครับ ต่อไปเหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนทีมชาติเฉยๆครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เป็นทีมชาติอังกฤษ แต่ตัวนี้จะเป็นทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เอา ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ มีส่วนร่วม ห้า คนในชัยชนะในแมตช์นั้นๆนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเขาจะให้กี่แมตช์นะครับ เดี๋ยวรอนะครับเพราะว่ามันขึ้นคำว่า coming soon นะครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปทำนะครับว่าในโหมดไหนจบง่ายสุดตรงนี้ tour event เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า tour event ตรงไหน และตรงนี้ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ ง่ายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ทำไงถึงจบง่ายพี่น้อง แล้วก็ตรงนี้ พี วี พี match ครับ ไปเล่นตรงไหนถึงจะจบง่าย แล้วก็ทำยังไงถึงจะจบเร็วนะครับ โอเค อันดับแรกก็คือสมมติว่า เขาบอกว่าให้เก็บ clean sheet นะครับ อ่า ตรงนี้ใช่ไหมเก็บ clean sheet ใน tour event นะครับ ให้พวกเรามาเล่นตรงนี้ครับพี่น้อง โอเคนะครับ ไปที่คำว่า match ครับ อ่า ไปที่คำว่า match ครับ แล้วก็ไปที่เอ่อ event versus เอ ไอ ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับ นี่มันขึ้นคำว่า tour event นะครับ ตรงนี้ในสัปดาห์นี้จะ อยู่ที่ในโหมดนี้นะครับนี่มีเวลาถึง สิบสาม วันด้วยกันนะครับ ไม่ต้องไปเล่นโหมดไหนครับ โหมดนี้ก็พอ เออ ตรงนี้นะครับพี่น้องอ่าโหมด tour event European National Team ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปสมมติว่าเขาบอกว่าต้องชนะ เอ ไอ ใช่ไหมครับ ให้มาเล่นตรงนี้พี่น้องจบง่ายสุดแล้ว ก็ไปที่ Mission นะครับ แล้วก็ไปที่ Skill Up ครับ อ่าทีนี้ครับ อันนี้คือผมใช้มาตลอดเลย มาเล่นในโหมดที่ สิบ ตรงนี้ครับ Win by Golden Goal Route ชนะให้ครบตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับอ่าแป๊บเดียวครับ ยิงแป๊บเดียวจบโอเคนะครับพี่น้อง อันนี้คือวิธีการเร็วที่เร็วที่สุดเลยนะครับ ทีนี้สมมติว่าถ้าเขาบอกว่า PVP match ใช่ไหมครับ ให้พวกเรามาเล่นตรงนี้นะครับพี่น้องกดไปที่ match ครับ ทีนี้นะครับ ให้พวกเรามาเล่นในโหมด friend match friend match ก็คือโหมดที่เราเล่นบ่อยที่สุดแล้วแหละ เล่นกับเพื่อนเองครับ แล้วไปกดยอมแพ้หรือสลับกันกดยอมแพ้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็แป๊บเดียวเลยนะครับในโหมด friend match โอเคนะครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง โอเคสุดแล้วแล้วมันต่างๆนะครับอ่าโอเคกดไปที่ mission เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่อ่า objective โอเคนะครับ สัปดาห์นี้บอกเลยแจกจุกๆนะครับพี่น้องอ่าไปที่ detail นะครับ สมมติว่าเราทำภารกิจทุกอย่างครบแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าภารกิจจะมีให้ทำถึง สาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ถ้าสมมติว่าสัปดาห์นี้ยังไม่ได้ Showtime สัปดาห์หน้าได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้จะทำภารกิจย่อยได้แค่ เก้า ภารกิจย่อยนะครับ ถ้า อยากได้ Showtime ที่เป็นผู้รักษาประตูที่มี skill ใหม่ก็คือเก็บให้ครบ สิบ ภารกิจย่อย ซึ่งจะต้องรอสัปดาห์หน้านะครับพี่น้องถ้าใครรอนะครับพี่น้องอันนี้เผื่อใครยังไม่ไม่เข้าใจนะครับดูของรางวัลต่างๆนะครับ ในโหมดที่เก็บภารกิจตรงนี้นะครับ ที่แน่ครับได้แน่ๆครับ Showtime จี เค Lighting Defense Selection Contract หนึ่งใบก็คือเป็น Showtime ที่มี skill ใหม่ครับอันนี้แจกฟรีๆเลยพี่น้องพี่โคใจดีมากเลยนะช่วงนี้สงสัยมีคนบ่นนะครับว่า Epic ครั้งก่อนไม่ค่อยได้กันนะครับโอเคนะครับแอดก็ได้มาสามตัวนะโอเคนะครับส่วนนักเตะไฮไลท์นะครับรวมกับ login เมื่อกี้นะครับเข้ามา login ก็รวมแล้วก็ตรงนี้อยู่ในภารกิจตรงนี้สาม สามใบนะครับแต่เขาจะแจกห้าคนนะห้าตัวนะครับส่วนอย่างอื่นก็จะมี skill training program ครับสามใบ position training program สามใบ Random Booster Token หนึ่งใบทองนี่แน่ครับหนึ่งร้อยทองครับแล้วก็การอัพเลเวลครับ หนึ่งแสนสามหมื่น อี พี แล้วก็เหรียญ จี พี เหรียญสีฟ้านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น จี พี นะครับพี่น้องโอเคนะครับตามนี้ครับ ทองหนึ่งร้อยทองนักเตะ Showtime ที่ เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มี skill ใหม่นะครับอีกหนึ่งตัวและนักเตะไฮไลท์อ่านักเตะไฮไลท์นะครับอีกห้าตัวซึ่งอ่าไปดูแพ็คต่างๆครับอ่าโอเคนะครับไปดูแพ็ค อ่า บางคนถามว่าไอ้ selection contract คืออะไรเหมือนแต่ก่อนนะครับเก็บให้ครบภารกิจครับมันก็จะมีเห็นไหมครับเห็นตรงนี้ครับ ให้แรกนะครับให้เลือกได้หนึ่งตัวนะครับโอเคนะครับตัวที่น่าสนใจผมว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้ควอต้านี่เออน่าสนใจนะครับแต่อยากได้แบบ skill คมๆก็ไอ้พิกฟอร์ดก็ได้แต่พิกฟอร์ดมันตัวเล็กนะครับพี่น้อง เออ skill เยอะนะครับพิกฟอร์ดครับก็น่าสนใจนะครับถ้าใครอยากได้แต่ไอ้ตัวนี้ผมชอบนะส่วนตัวนะเออการ์ดเขียวแม่งก็ดีแล้วนะครับ แต่ skill ก็ถือว่าโอเคครับมี low punch ถ้าจะให้ผมเลือกนะ ผมแนะนำตัวที่มี low punt ก็แล้วกันนะครับ หรือมันมีทุกตัว โอเค อันนี้ไม่มี low punt นะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี low punt นะครับ มี สอง ตัวที่มี low punt ก็คือพิกฟอร์ดกับไอ คอตต้านะครับพี่น้อยเออพี่น้อง โอเคนะครับ ผมแนะนำสองตัวนี้แหละ เออ เพราะว่า skill low low punt เนี่ยหายากสุดแล้วนะครับพี่น้องเออ แล้วก็ไม่สามารถเอ่อต้องต้องสุ่มตรงๆอ่ะต้องสุ่มตรงหรือจะใช้ ตัวที่ หนึ่ง ดาว หรือตัวไก่หรือตัวที่เป็นร่างทรง แต่ผมว่ามันเปลืองนิดหน่อยนะครับเออโอเคนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าจะอยากสุ่ม skill ก็สุ่มตรงๆเลยสำหรับผู้รักษาประตูนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือให้เป็นตัวที่มี skill low punt ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ส่วนไอ้นักเตะ ห้า ตัวตรงนี้ครับเห็นไหมครับสมมติว่าเราเข้ามา ล็อกอินแล้วนี่สามารถเลือกได้แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับสมมติว่าเราทำภารกิจทุกอย่างครบแล้วก็จะได้ ห้า ตัวนะครับ ก็จะมีทีมชาติอังกฤษและก็ทีมชาติพี่โดนะครับโปรตุเกสนะครับ ตามนี้พี่น้องจัดไปครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ